ไลด์ก่อนสิเนาะใช่ไหม
เอาวิธีที่อาจารย์ลักษณ์ทำแล้วกันนะ
ครับ
ที่จารย์รักทำเนาะโอเคผมแชร์สไลด์นะฮะ
นะครับ
โอเคครับผมก็เมื่อกี้เราเปรียบเทียบเนาะNRF นะครับกับตัว NSL ใช่ป่ะนะครับ
ครับ
ตัว NRF เห็นไหมครับก็คือ Momentum Ranking เนี่ยมันอยู่แค่ 21.39 ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่เลือก
วิธีที่หนึ่งคืออาจารย์ลักษณ์ดูจาก momentum rank
ถูกนะครับ
สมมติคุณบอกทรงสวยวันเดียวกันวันนั้นมีอีกตัวหนึ่งเลย NSL
NSL นะครับเนาะ
ยังกดไม่ติดอาจารย์ลักษณ์
เอ้ย เดี๋ยวก่อน NSL เนาะ
นะคุณต้องพิมพ์แล้วกดคลิกก่อน enter เลยไม่ได้
โอเค
แสดงเลยไม่ได้
โอเค
นะครับ
เนี่ยครับเนาะ NSL ก็เขาจะแรงเขาจะอยู่เกิน90ขึ้นไปนะครับเราก็จะเลือกกลุ่มนี้ก่อน
หมายถึงว่า ครับ
ตัวนี้ก่อน
หมายถึงว่าจากภาพนี้อาจารย์ลักษณ์บอกว่าเฮ้ยถ้าผมเจอ NRF กับ NSL วันพฤหัส อาจารย์ลักษณ์ก็บอกเฮ้ย NSL อ่ะเห็นเมื่อกี้คุณบอกว่าโมเมนตัมมันเกิน90
ครับ
ครับ
ส่วน NRF เนี่ยมันต่ำมาก
ครับ
อาจารย์ลักษณ์ก็จะ rank ด้วยโมเมนตัม rank ก่อน
ใช่ถูกต้อง
นะครับ
ตัดหุ้นตัวนั้นทิ้งออก
ทรงสวยนะ
ถูกตัดตัวนั้นออกเลยนะครับ
ครับ
หรือถ้าเอาแบบ เอาให้ชัดกว่านั้นนะ
ยังไงต่อฮะ
เอา Gulf กับ gpsc
เอากลุ่มเดียวกันอุตสาหกรรมเดียวกันนะ
ดูนะครับ Gulf นะครับ
ดูกราฟก่อนนะครับ
Gulf เนาะนะครับ โมเมนตัมอยู่ 92.79
เนี่ยโอ้โหไปต่อเลยเห็นไหม
อือหือ
เนาะอย่างนี้นะ
เป็นตลาด
ครับผมจำได้ว่าตอนนั้นเราคุยกันตอน30กว่าบาทก็อยู่90 กว่า
ช่วงเบรกช่วงเบรก
อยู่90กว่าเหมือนกัน
ครับ
โมเมนตัม
ครับ
อืม
ranking นะครับ ส่วน gpsc นะgpsc นะครับ
เห็นไหม
ปึ๊บ
ไม่แต่เราต้องคลิกที่ชื่อหุ้นก่อนไม่งั้นแสดงไม่ได้
โอเค
นะมันเป็นระบบใหม่นะ
gpsc โอเคต้องคลิกตรงนี้
เห็นไหม
โอเค โมเมนตัมเห็นป่ะ51
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกกราฟก่อน
เห็นไหม ถ้าวันเดียวกันเจอสแกนสวยทั้งคู่
ใช่ถูกเห็นไหม
วิธีจำแนก
ทรงไม่หนีกันนะทรงไม่หนีกัน
ครับ
นะครับมันก็จะบอกถึงลักษณะที่ว่าอ๋อกราฟเนี่ยคือเขาแรงสูงกว่านะครับ
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนั้นที่ผมใช้บ่อยๆนะฮะ
ครับโอ้โห นี่ง่ายขึ้นเยอะนะแล้วถ้าเกิดสมมุติจะรัก ผมจัด ranking แล้วเติน90
ครับ
ผมยังมีอยู่สัก15
ครับ
13ตัวอย่างเงี้ยแต่ผมจะได้สัก10อ่ะเราจะเอา
ครับ
labhoon Factor ตัวไหนที่แบบอาจารย์พัฒน์อาจารย์ลักษณ์มองว่าควรจะมาใช้เสริมอีกตัวไหม สมมุตินะ
อ๋อ
เอามา ranking อีก
ถ้าเป็นอย่างของอาจารย์มาร์กเนี่ยแกจะชอบหุ้นเติบโต
ครับ
อ่ะ
ดูค่าไหนอาจารย์
จริงๆดูตรง growth rank เนี่ย
growth rank นะครับ
อ่ะ growth rank อันตัว
กดแรงตรงนี้เนาะ
ด้านบนนะ
อันบนสุดเนี่ย
อันบนสุด
ใช่
ครับ
อันเนี้ยเราจะเป็นหุ้นที่เติบโตด้วยแล้วก็มีเรียกว่า ROE ที่ค่อนข้างสูงหน่อย มันก็จะคนที่แบบ งบดีโตโตเยอะมันก็จะแบบ
เออ
growth rank ค่อนข้างดี
ใช่
นะครับ
นะ
ประมาณนี้
คือบางทีแบบ
อ๋อ
ดูไม่ไหวละไม่รู้ไม่ออกละก็ใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปอีกกองอีกชั้นหนึ่ง
อ่ะ อ่าเพิ่มเสริมพื้นฐานหน่อยอะไรอย่างนี้
กองให้ละเอียดขึ้นก็จะลดจำนวนลงได้เนาะ
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อโกดกราฟก็สูงกว่านะ
เห็นไหม
อ่ะ 64
64
บางทีมันก็สอดคล้องนะมันก็ทำให้เราง่ายขึ้น
เออ ครับอืม
เนาะแต่ว่าถ้าใครที่มีเวลาหารก็รู้อยู่แล้วอย่างอาจารย์ลักษณ์ขยันเงี้ย
ครับ
รู้วิธีหาก็อ่านข่าวเพิ่ม
ครับ
อืม
อ่า
อ่าน story นะครับคาดเดาอนาคตเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ่าใช่
ใช่
คืออย่างที่
<clears throat> แต่โค้ดครับ
ครับ
อ๋อแต่ growth rank เนี่ย
อืม
ครับ
มันก็คือไอ้พวก rank พวกนี้จะเป็นข้อมูลในอดีต
อืม
นะแต่จากการ backtest มามันก็พอใช้ได้
ช่วย
ครับ
นะฮะ
ได้นะ
อืมอืมอืม
เออนะครับ คืออย่างน้อยเราก็รู้แล้วไอ้หุ้นตัวเนี้ยอย่างน้อยงบเขาอะเติบโตมากกว่าเพื่อน
แล้วจริง โหแล้วอาจารย์ยังไม่พออาจารย์รักอาจารย์พัฒน์
อ่า
ครับ
อาจารย์น็อต ทีเด็ดแลบหุ้นยังไม่หมด
ครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้มยังมีอีกสมมติ
คุณยังขายของต่ออีกเหรอ
ผมบอกว่าเอ้ย ผม มันยังมีโหดกว่านี้เฮ้ยผมบอกอาจารย์ผมยังกองได้ไม่สะใจผมจะเอาเล็กผมจะเอาให้แบบมีตัวช่วยกว่านี้อีกยังไงรู้ว่า
<laughs> เออ เออ
ครับ
ผมเป็นสมาชิกผมโหลดแอป labhoon นะ
ครับ
พิมพ์ชื่อหุ้นแล้วมันบอกอะไร นักวิเคราะห์ฮะ
ฮะ
เป้านักวิเคราะห์เท่าไหร่
ครับ
consensus ไงในตัวแอป labhoon
อ่าใช่ที่เราไปเก็บข้อมูลมาไง
อ๋อโอเค ผมก็งงเฮ้ยมันอันไหนวะ <laughs> อ๋อ
นี่มึงใช้ไหมเนี่ย
เวอร์ชันเยอะจัด
อ๋อ ตัวนี้ โอเคตัว
ไม่ได้อยู่หน้านี้อันนี้แลบหุ้น plus
ไม่ได้อยู่หน้านี้แลบหุ้นเป็นแลบหุ้นตัวนี้ใช่ไหมโอเค
เป็นแอป labhoon เฉยๆนี่ตัวนี้
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
นี่เห็นมาดูข้างๆ TTA เห็นไหม
เออเขาจะม
มันจะมี consensus บอกด้วย
ีรายละเอียด โอเคโอเคโอเค
อ่า
สมมุติแบบหุ้นตัวนั้นกะจะมีแบบ paper ออกมาพอดีอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โหฮาตึงนะครับมันก็ทำให้เราง่ายขึ้นอีกแบบเช่นเฮ้ยเราแบบไม่อยากหา
ครับ
story อย่างเงี้ยก็ไปอ่านจาก consensus ก็ได้
อืมอืมอืม
ครับ
โอ้โหมันช่วยได้เยอะบางทีเป้าเขาอาจจะยังไม่ปรับใหม่เราก็อาจจะอ่านแค่ story คร่าวๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตก็
ครับ
โหง่ายขึ้นเยอะแล้วอ่ะนี่ก็กอง
อืม
ครับ
จนแทบจะไม่เหลือแล้วนะ
อืม
ครับโอ้โหง่ายมากๆเนาะ
อืม
ครับ
ของผมมันมีใช้ตรง screener ด้วยครับอาจารย์
ตัว skinner ฮะยังไงฮะ
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
screener เดี๋ยวอาจารย์กด
จาน็อตจะแชร์ไหมจาน็อตแชร์
ได้ได้
ไม่เป็นไรครับใช้ของอาจารย์ก็ได้อาจารย์กดตรง
ของอาจารย์รักเลยก็ได้
screener อะไรก็ได้ครับ
อันนี้เนาะ
screener
ครับ
ออ
ใช่ครับแล้ว
นะ
สกิน
ก็อันแรก all screen ใช่ครับ
แรกเนาะ
ครับ
อ่า ของผมเวลาใช้อ่ะผมเอาไว้เรียงโมเมนตัม
นี่ไม่ ครับ
ตัวนี้
medium ใช่ครับ
ตัวนี้โอเค
เรียงจากมากไปน้อยใช่ มันก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้หุ้นที่แกร่งที่สุดในตลาดเป็นใครแล้วก็เรียงลงมานะ
อ๋อ
นี่ไง
ครับ ก็จะดูตัวนี้ประกอบด้วย
อ๋อนี่
นี่ไง
ใช่
เรียงไปเรื่อยๆ
เรียงไปเรื่อยๆใช่ครับ
อาจารย์น็อตก็ไปบอกความลับ
นี่ไง NSL เห็นเปล่า NSL เมื่อกี้ของอาจารย์ตี
อาจารย์น็อตก็ไปบอกความลับสวรรค์เนี่ย
ความลับสวรรค์
อาจารย์น็อตก็ไปบอกความลับสวรรค์เนี่ย
เออ
นี่ไปมันมีหาแบบแรงดีแล้วพักตัวได้ด้วยนะ
เนาะ
ครับ
ยังไงอาจารย์กด
เห็นตรง
ยังไงครับอาจารย์
ยังไงเนี่ย
run trend เนี่ยที่เขียนว่า yellow
นี่
เอา yellow yellow
อ่า yellow ที่แปลว่าสีเหลืองเนี่ย
โหนี่ถ้าไม่แปลนี่จะรักไปไม่เป็นเลยนะ
แล้ว mango แปลว่า มะม่วง
อ๋อนี่แรงสูงแล้วก็พักตัว
อันนี้คือแรงสูงแล้วพักตัว
อ๋อ
นี่ไงโอ้โหดู
อ่า
เออ เออ
ยังโกงได้อีก
เออ
ยังชีตได้อีก
เออ
นะฮะ
นี่เดี๋ยวอนาคตจารักจะปรับให้มันใช้ง่ายกว่านี้อีกนะ
ถูกอันนี้ทำ
ใช่ใช่
เป็น demo ไว้ก่อน
อันนี้เวอร์ชัน1
demo ก่อน เวอร์ชัน1
อ่า
ครับ
ก็บอกเลยตัวนี้เนี่ยความลับสวรรค์นะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะต้องบอกว่าอ่ะ ถ้าอยากใช้ต้องเป็นสมาชิกไหมตรงนี้
เป็นสิเป็น
ครับ
เนาะเป็นสิใช่ไหมก็
เขาขายของก่อน
ถ้าใครแบบต้องบอกว่า
อ่ะยังไงฮะยังไงฮะ
ถ้าใคร อยากใช้เครื่องมือดีๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับ
inbox มาเลยแล้ววันนี้เป็นวันพิเศษเพราะว่ากูรูน็อตมา
ครับ
พิเศษไงฮะ
อีกแล้วฮะ
ครับผมเหมือนเดิมอันนี้
ใครสมัคร
เปียง
พิมพ์ MA30 เข้ามานะครับ
ครับ
เนาะ อาจารย์รักษณ์ให้อะไรฮะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
สมัคร1ปีฟรีให้3เดือน
อ่า
นะครับ
ใช่ถูก
ก็ต้องบอกว่าคุ้มมากนะฮะ
ครับเนาะ
โอเคนะครับ
ก็ใครอยากแบบสนับสนุนเนาะ
ครับ
โปรแกรมดีๆนะครับแล้วก็มี
ฮะ
ฟังก์ชันใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆล่าสุดก็เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเรามีฟังก์ชันเป็นหุ้นต่างประเทศนะครับ
ครับ
เนาะแล้วผมอยากจะบอกด้วยว่าตอนนี้หุ้นต่างประเทศเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวอนาคตเราจะอันนี้นะเดี๋ยวให้ดูหุ้นต่างประเทศก่อนนะครับ
ครับ
หุ้นต่างประเทศมาแล้ว
เดี๋ยวดูนะ
นะครับ
รู้ไหมเราจะทำอะไรนะฮะ
เฮ้ย
นี่ฮะ สมมุติว่าเราเอา Apple
AAPL Apple Apple
อาจารย์
Apple Apple Apple
AAPL มาแล้วอ่ะเอ้ยหุ้นต่างประเทศมาแล้วฮะนะ
อ๋อ
หุ้น Apple นะฮะ
ครับ
มีแรงให้ด้วยนะครับผม
โหลดนะลูกโหลดนะลูก
บอกนะมีแรงด้วย
แล้วก็
มีแรงด้วย
กด Fibo กด
เจอปลา
run trend ด้วย
อ๋อ
Fibo auto นะครับแล้วดูแม่นเมา
ครับนี่ฮะ
เป็นไงลูกบอดผมอย่าง
ปึ๊ด
โอ
แม่น้
โอ้โห
ติดแนวต้าน 149 ครับ
ติดดังนั้นย่อเลย โอเค นะฮะ
โอ้โหอุตส่าห์ทำ VCP มาอย่างสวย
นี่เป็น5ย่อยด้วยนะ นี่กำลังทำย่อยเนี่ยจบเว็บ5ย่อยด้วยนะเนี่ยดูภาพเห็นชัดเป๊ะ
ครับ
ครับ
เนาะ
นะครับ
ก็เดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะพัฒนาเป็นตัว แลบหุ้น Index ในเวอร์ชั่นของหุ้นต่างประเทศ ถ้าใครอยากจะแบบลงทุนหุ้นต่างประเทศแบบว่า
ครับ
เราแบบ rebalance ทุกเดือนใช่ไหมอาจารย์พัฒน์เนาะเป็นแลบหุ้น
ใช่
นี่ทำได้หลายหลายกลยุทธ์เลยฮะ
Index โมเดล
เฮ้ยอาจารย์รักษณ์อันนี้กราฟ
อ่า
week ยังอันนี้ week ยังไม่มาใช่ไหม
week ยังไม่มา week ยังไม่มา
day อยู่ อันนี้เป็น day นะ
เป็น day เป็น day ครับผม
ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวรอมีแน่นอนโห
เนาะ ครับนะก็
นี่จะโกงกันไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวได้ใช้กันนะเพื่อนๆที่เป็นสมาชิก
อ่ะ
อืม
labhoon นะครับ
ครับ
ครับ
แบบลงทุนหุ้นไทยก็ได้หุ้นไปหุ้นอเมริกาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว
ก็ได้
เดี๋ยว
ครับ
พี่ยุบอกหาสูตรวสองเลยฮะเอ้ย wave สองพี่ยุบอกว่าลองทำสูตรหา wave สองดูนะครับ
ครับ
ส่วนคุณอลิศบอกว่าสมัครใหม่ได้ไหมคะ จะได้อยากได้ฟรีอีก3 เดือนเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว นะโอเคนะต้องบอ
ครับ
อ่ะ
กว่าไม่ได้
ต้อง
ต้อง
สมัครเพิ่ม
ต้อง ต้องรอบหน้าเออต้องรอบหน้าแล้วเอ้ยแต่โค้ชใช้ได้ครั้งเดียวนะ
ก็ไม่หรือไม่ก็ต้องล่วงหน้าเลย
เออล่วงหน้าได้นะ
อ่า
ล่วงหน้าได้ล่วงหน้าได้
ครับ
รักขอสมัครล่วงหน้าได้ไหม
นะฮะ
ฟรีโค้ด MA 30 อ๋อ
น้องตั้มบอกว่าแนะนำนะครับจริงๆสมัครหลักพันทำเงินหลักแสนนะโอ้โหเป็นไงสุดยอด
ครับ นี่เป็นไงแล้ว
ครับ
นะครับ อาจารย์ก็ขี้ซุยด้วยนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ
ไม่แล้วต่อไปเราจะเป็นเหมาะกับ
โอเค
full time trader
เป็นไงฮะ
นะ
กลางวันกลางวันเทรดหุ้นไทย
ครับ
แล้วก็บ่ายสี่นอน
นอน
สามทุ่มตื่นมาเทรดหุ้นอเมริกา
ตลาดเมกาปิดตี 4ก่อนตลาดไทยเปิดเล่นบิตคอยน์ได้อีก
อื้อหือ
โอ้โหทั้งวันเลย
กระอักเลือด
เอา full time ไง full time
ไม่เกิน 5 ปี
ไม่เกิน5 ปีทำไมฮะ
ไม่เกิน 5 ปี
ไม่เกิน 5 ปีรวย
ตาย ป่วยตายนี่แหละ
เอา full time trader ไง
มันจะขยันเกินไปแล้วเดี๋ยวรวยเกินนะ
พวกไม่งั้นเขาเรียก full time อ่ะ
ไม่ โอเคนะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับก็จริงๆต้องบอกว่าlabhoon
ครับ
เนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่ผมคุยกับเพื่อนๆสมาชิกโดยเฉพาะผู้ชายนะ
ครับ ครับ
เป็นพวกเด็กติดเกม เพราะอะไรรู้ป่ะชอบกดสูตรโกง
ครับ กดสุดโกง
เนี่ยระบบlabhoon เนี่ย
ครับ
เป็นพวกกดสูตรโกง
โอ้สุดกู
ไปถาม โกงได้โกง
โกงได้โกงนะ
นะ ไม่ใช่โกงอย่างอื่นนะโกงระบบนะฮะ นะโอเคนะครับ
นะครับ
โอเคฮะ
เนาะ โอเคอ่ะก็
โอเค
ครบถ้วนนะครับครบถ้วนเนาะก็
ครับ
ขออภัยในความไม่สะดวกที่ต้องทำ2วิดีโอนะ
คุณอาศักดิ์บอกเทขนาดนี้ตัวฉี่ก่อนเลยครับ
ตัวชี้กันเลย
ไม่ใช่ นะ
จริงจริงฮะ
โอเคนะ
เอาจริงๆนะก็คือว่าอ่ะขอกลับมาที่เรื่อง
อืม
หุ้นวันนี้แล้วกันนะฮะก็
ครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยคือ ไอตัวสูตรของมาร์ควิลูบินีเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นในการดูทรงกราฟเนี่ยนะครับ คือเพื่อนๆเป็น1 step ละ เนาะนะครับ
ครับ
แล้ว พอเราเอาไปใช้เนี่ยนะครับก็ให้เอาไปใช้ในลักษณะที่ว่า อย่างเช่นตัวสแกนเนี่ยนะครับ คือยังไงต้องมีนะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะเราก็จะหาหุ้นที่มัน แบบ นำตลาดไม่ได้อ่ะเนาะ
คุณต้องเห็นก่อนเขาอ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ถึงนำตลาดก็ควรจะเห็นก่อน
ต้องเห็นก่อนนะครับ
ใช่
เฮ้ยผมมีเทคนิคอีกอันหนึ่งว่ะอยากจะแชร์
เออยังไงฮะ
pattern recognition
เช
โอ้อันนั้นก็แจ่ม
ด
อันนั้นก็แจ่มบอกเลย
ผมอย่างที่อาจารย์น็อตบอกมาใช่ป่ะว่าเอ้ยกราฟเป็นทรงแบบนี้ใช่ป่ะนะครับ
ทำได้
ผมเนี่ยไปเจอหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวจริงๆแล้วมีอีกประมาณ 4-5 ตัวเดี๋ยวจะแชร์
อาจารย์รักจะเปิดระบบโชว์หน่อยมาล่ะเผื่อเพื่อนๆมือใหม่คนใหม่ยังไม่เห็น
ในห้ องไลน์ มีเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาหุ้นก่อนหุ้นหนึ่งตัวก่อนนะฮะ
เออเพราะว่า เออ อืม
หุ้นหนึ่งตัวเนี่ยที่ทำการบ้านแล้วเจอมานะ ตัวนี้ฮะ ตัวเอ้ย SA
อ่า
ดูฮะ เป็นไง
VCP
ได้ไหมอาจารย์น็อตได้ไหมตัวนี้
โอ้
ได้อยู่นะเป็นโลชีต
เนี่ย
เป็นโลชีตนะ
เออ
อ่า
เป็นโลชีต นี่ฮะมันลงมาปึ้งแล้วก็ม้วนกลับใช่ป่ะ
นะ เนี่ยแอ่งกระทะเลยเนี่ยโอ้ชัดเจนนะ
โอ้อันนี้เป็นอสังหานะ
เป็นอสังหา
อสังหาวิ่งแล้ว
เออ
นะครับต่างประเทศวิ่งกันหมดแล้วครับ
แล้ว เทคนิคในการหานะครับเพื่อนๆทำไงเลยไหม
อืม
เพื่อนๆเข้าไป
ครับ
ยังไงฮะ
ที่ pattern recognition
โอ้โหฟังก์ชันนี้ไม่รู้เพื่อนๆจะใช้อยู่สักกี่คนตอนเนี้ย
อ่า
น้อยน้อยน้อย
น้อยนะ
มันก็ของดีไง
แล้วก็พิมพ์ A
คนต้องแบบยังไม่รู้
พิมพ์ AS เข้าไปเมื่อกี้ที่คุณหาได้ใช่ป่ะ
อ่า
SA SA อ่า
SA SA แล้วก็
SA
ทำเก็บไว้เลย
ครับแล้วก็กด submit ปุ๊บ
อ่า
โอเค อาจารย์อธิบายหลักการอันนี้หน่อยฮะว่ามันหาหุ้นยังไงฮะ
โอเคก็มันจะเริ่มจากมีหุ้นที่เราชอบก่อน
ครับ
อ่า
มาหนึ่งตัว
เราฮะ pattern ครับ
แล้วมันจะเอาตัวเนี้ยไปเป็นต้นแบบฮะ
นี่อันนี้
โอ้
เอา pattern อ่ะไปทำซ้ำกับหุ้นตัวอื่น
ต้นแบบ นี่ฮะเห็นไหม
สมมุติคุณชอบ SA คุณต้องกด save ไว้เลยนะ
ๆก็กด save ไปเลยนะครับ
เนี่ย
เออ
แล้วมันก็จะไปหาหุ้นทรงคล้ายๆมาให้
กด save ปุ๊บ
อ่า นะครับ
เห็นไหมจะมี SA โผล่มาแล้ว
มาละ
และอันไม่ได้จำวันที่ไว้ว่า SA หุ้นวันที่20นะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อือหือนะครับ
เราก็จะจำไว้เลย
เนี่ยมันก็จะ
เนี่ย
แล้วบอกวัน
ไปหาหุ้นทรงคล้ายๆมาให้
หาหุ้นตรงนี้มาให้
โคตรเจ๋งอ่ะ
FDC เห็นไหมทรงมันจะคล้ายๆกัน
เจ๋งมากบอกเลยอันเนี้ย
แล้วไปทำกันบ้านต่อ ไดเมทเนี้ยโอ้โหจะกล้าซื้อไหม
หลาย กล้าไม่กล้าอาจารย์ตีซัดตั้งแต่20ตังค์
โอ้โห นี่ไง
20 กว่าตังค์
โลชิตปื๊ด
เออ
ปื๊ดลงมานะครับ
นะ
ครับ
นะครับต้องบอกว่า
ACE นี่แบบคัพวิเทนเดอร์ป่ะ
โอ้โหเป็นไงได้แต่ตัวดีๆออกมาเต็มเลยอะแล้วที่สำคัญพอ save เก็บแล้วเนี่ยทุกวันมากดได้นะครับ
ทุกวันมาสแกนได้
คุณบอกตลาดไทยอ่ะ700ตัวดูไม่ทันแล้วถ้าคุณออกนอกกี่ตัว
ครับ
ครับ
ไม่มีทางทันเลยครับถ้าไม่ใช่สแกนอนาคตอ่ะมันต้องฟาดฟันกับบอทนะฮะถ้าคุณเทรด
ครับ
ผมบอกเลยว่าเมืองนอกอ่ะโหดกว่าเราเยอะ
ครับ
เมืองไทยนี่ยังไม่บอทเขาไม่ให้บอทนะครับพี่ยุถามมาบอกว่าทำเป็น auto trade เลยได้ไหมครับจริงๆทำได้นะครับแต่เขายังไม่ให้นะครับ
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่นะครับเขาไม่ให้นะครับ แต่เมืองนอกเขาให้นะฮะ
ครับ
ครับ
บอกเลยว่าเราเจอบอทกัน
ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ
อืม
สมมุติเรามีทรงหุ้นแบบทรงแปลกๆอ่ะ เออแล้วแบบมันเขียน ยากๆอ่ะเออ
ครับ
ก็ใช้วิธีเนี้ยในการสแกนทรงหุ้นได้
ครับ
เอาหุ้นที่ชอบไว้ก่อนนะ
ครับ
อืม
ครับ
เนาะ
อืม
save ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหาทรงหุ้นแบบเนี้ยมาให้ทุกวัน
ครับ อืม
ครับ
ทำการบ้านต่อง่ายๆนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ใช่
โอเคนี่ก็แชร์ไอเดียนะครับเนาะแล้วก็เครื่องมือนะฮะ
อ่า
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเรียบร้อยครบถ้วนนะครับ
เนี่ยใค รขยันก็ทำเก็บไว้ทุกวันนะ pattern ที่คุณชอบนะ
ครับเนี่ยอย่างเขามี
อืม
AOT SA อะไรอย่างเงี้ยก็เซฟไว้
เห็นไหมแลบหุ้นนะมันเด็กกดสูตร
ครับ
อืม
โกง
คือหาสูตรหายากเหลือเกินอ่ะ
<laughs> นะ เออ พวกเล่นคอนท่า 30 ตัว
ฉันทำ AI สแกน pattern นี่แล้ว
นะ
ครับ
นั่นแหละนะครับ
อ่ะช่วยสรุปกันหน่อยฮะอ่ะความเห็นของอาจารย์พัฒน์อาจารย์แมนอาจารย์น็อตสุดท้ายเลยอ่ะ
ครับ ยังไงฮะเรื่อง
เรื่องที่ ของอาจารย์มาร์ค
ส่ง ครับ
อ๋อ
ครับ
อ่ะก็ให้อาจารย์ก่อนก็ได้ครับ
มีอะไรเสริมไหม
ได้งั้นผมขอก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
ครับ
จริงๆอาจารย์ม้าผมชอบหนังสือแกมากเลยนะ
เออ
อ่า
คือแกจะ ทั้งทรงกราฟด้วยและแกเอาพื้นฐานมาเสริมด้วย
อืม
อะไรซึ่งก็คือสิ่งที่แกชอบคือเป็นหุ้นเติบโตฮะ
ใช่
ครับ
ทีนี้หุ้นเติบโตก็เท่าที่ test มาก็คือ
อืม
มันมีโอกาสที่จะได้ตังค์
อืม
อยู่แล้วนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
คือคุณเอาเรื่องการเติบโตมาเสริมในการเลือกหุ้น
อืม
โอกาสชนะมันก็มากขึ้น
อืม
แล้วก็ไปเอาเรื่องของโมเมนตัมมาอีก
อืม
อืม
คือเป็นหุ้นขาขึ้นด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
คือทั้งโตทั้งขาขึ้น
อืม อืม
อันเนี้ยก็จะมีโอกาสได้ตังค์มากกว่า
ใช่
อืม
นะครับถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ยอดฮะ
อ่ะอาจารย์แมนบ้างอ่ะครับผม
ครับ ก็เห็นด้วยทุกอย่างอาจารย์พัดพูดครบดีมากๆก็คือเสริมแค่ว่า ทุกอย่างมันเราต้องพยายามกรองนะเพราะว่าจริงๆทุกวันนี้เราเล่นกันเร็วเนาะโดยเฉพาะคนที่เทรดหนักๆอ่ะสุดท้ายอ่ะ คุณต้องมีสูตรอะไรสักสูตรหนึ่งที่มัน เพิ่มโอกาส ชนะ
ใช่
ได้มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม
แต่มันไม่มีอะไร100%เนาะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเห็นก่อน ได้เปรียบเยอะผมบอกเลยนะครับ
ครับอืม
ทำให้คุณมีเวลาเตรียมตัวมีเวลาหาข้อมูลได้อีกเยอะนะครับก็ เป็นไปได้ก็ควรจะใช้ระบบสแกนนี่แหละผมเชื่อว่ามัน ได้เปรียบนะครับ
อืม
โอเคฮะ
ครับอ่ะอาจารย์น็อตฮะ
อืม
ครับก็สูตรของอาจารย์มาร์กเนี่ยมันเป็นสูตรที่ค่อนข้างง่ายเนาะ
ครับ
อืม
เวลาที่เราเห็นตัว indicator ที่ผมใช้เนี่ยหลักๆก็จะมีเส้นEMA นะครับมี
อืม
volume นะครับแล้วก็มี relative strength แค่3 index เอง
ครับ
จะเห็นได้ว่าหน้าเทรดของผมเนี่ยคือโล่งมากเลยไม่มีอะไรเลย
อืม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 
ถูก
นะครับ
ครับ
ก็เป็น indicator ที่ง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ
อืม
ก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเฝ้าจอเนี่ยก็ สูตรของอาจารย์มาร์ค มิเนเวนี่เนี่ยก็เหมาะนะครับเหมาะสำหรับการ run trend นะครับแล้วก็ถือ ในสำหรับ long term นะครับ
ครับ
ครับ
อืม
อืมอืม
เห็นด้วย
โอเคนะโอเคงั้นเราก็
มากๆเลย อ่ะ
bye bye นะครับเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมเนาะนะครับแล้วก็ฝากไว้สุดท้ายก็คือถ้าใครอยากได้สไลด์ที่อาจารย์น็อตเนี่ยเขารวบรวมมานะแบบ
ครับ อืม
สี่ครั้งที่ไลฟ์เนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณไวสตีนใช่ไหมนะครับ
ครับ
เรื่องของตัว position sizing นะครับเนาะเรื่อง
อืม
VCP เนี่ยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็
อืม มีอันนึงอะไรนะจำไม่ได้แล้วครับ
อีกอันนึงอะไรนะ
อีกอัน
จำ
การขายเรื่องการขาย
หนึ่งอะไรนะ
การขายเทคนิคการขายหุ้น
อ๋อเทคนิคการขายหุ้น นะ
ครับ
นะ
ครับ
โอ้สี่ชุดเนี้ยนะครับถ้าใครอยากได้ก็แชร์ ไลฟ์นะครับ
ครับ
เนาะไป Public ไปนะครับแล้วก็คอปมานะครับแล้วก็ทักมาที่ตัว
อ่า อืม
Line แอด นะครับของ labhoon ที่มีลิงก์ไว้ให้นะฮะ
อ๋อมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วเนาะ
มีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับก็ทักมาแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์น็อตเขาก็จะส่งไฟล์อันนี้ไปให้นะครับ
ครับ ได้ครับ
นะแล้วก็พอคุณทำไปเรื่อยๆนะถึงสิ้นปีคุณก็เย็บขายได้เลยนะฮะ
อืม อ่าก็จะได้เงินอีกทางทุย
เย็บขาย ไปรวมเป็นรวมเล่มนะรวมเล่มขาย
อารมณ์เล่ม
ไม่ใช่
แล้วก็ลิขสิทธิ์ให้อาจารย์น็อตเขาด้วย
นะ
นะ
เออนะนะครับ
เนาะโอเคนะฮะอ่ะโอเควันนี้เราทั้ง4คนนะครับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ ครับ สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับสวัสดี